กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ผมหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ ครับสวัสดีครับผมพ่อใหญ่หวังไทยบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกันครับมารายงานตัวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับผมจะพา FC พี่น้องทุกท่านนะครับ กราบพระขอพรนะครับที่ภูเขาทองวัดสระเกศนะครับตั้งอยู่ที่ถนนนะครับจักรวรรดิพงศ์นะครับอยู่ในเขตป้อมปราบนะครับกรุงเทพมหานครนะครับทางเข้าวัดนะครับ ทางเข้าวัดมาแล้วก็เข้ามานี่นะครับ ครับ นะครับภูเขาทองนะครับ ภูเขาทองนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ทางเข้า เดินขึ้นภูเขาทองนะครับ ตามผมมาครับ FC จะพาเดินขึ้นภูเขาทองนะครับ
ที่รวมกันอยู่ทั้งโลกนี้ ต่างต้องการ
ทางขึ้นครับ
ซึ่งกันและกัน ถ้าหากไม่มีการมีใจให้กันเสีย
ทีนี้จะเป็นทางขึ้นภูเขาทองนะครับ FC พี่น้องทุกท่านตามผมมานะครับบางคนที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออก
และก็มีอาศัยซึ่งกันและกัน แม้ จะเอารัดเอาเปรียบ
ยังไม่เคยมาเที่ยว
แม้จะฉลาดกว่าสักแค่ไหนเพียงไรก็ตาม
วัด นะครับสระเกศนะครับ
ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ภูเขาทองวัดสระเกศนะครับ ก็ตามผมมานะครับ
ถ้าต่างคนต่างอยู่ ต่างเหนือต่างนอน
สวยงามมากครับ
ต่างประเทศแต่ละประเทศก็ต่างทำไป ต่างก็แข่งขันกันต่างก็ไม่พึ่งกันต่างก็หาวิธีกีดกันซึ่งกันและกันแล้ว ก็จะเกิดความเดือดร้อน
เดินขึ้นนี้ ก็
อย่างที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน
นะครับพระอาจารย์นะครับก็จะเทศตลอดเส้นทาง
จะออกกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรทำนองนี้
นะครับ เทศธรรมะนะครับให้
ในเมืองเราก็ต้องให้มีกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้
ประชาชนที่มาเที่ยวภูเขาทอง
เมืองนั้นก็ต้องให้มีกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้
นะครับได้ฟังมีข้อคิด ในการ
ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องที่พระจะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้
ทำงานในการดำรงชีวิตนะครับ
แต่ที่ยกมากล่าวเป็นตัวอย่างเพื่อชี้ให้เห็นว่า
สวยงามมากครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวภูเขาทองวัดสระเกศีก็
ไม่ใช่การในการที่จะประกอบการอาช พตางๆอย่างแบบในพระพุทธศาสนา
ขอ่เชิญนะครับ
ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั้นต้องการให้ทุกคนประกอบการอาชีพโดยการเอื้อเฟื้อกัน
ร่มเย็นมากครับ นะครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เห็นอกเห็นใจกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แข่งขันกันเอารัดเอาเปรียบกัน นี่เป็นประเทศใหญ่สามารถที่จะผลิตผลได้มากมาย ก็เลยกดขี่ประเทศเล็ก ที่มีการผลิตได้ผลน้อย แล้วก็ยังมีการส่งออกได้น้อยก็หาทางเบียดเบียน หาทางบีบคั้นหาทางที่จะเอารัดเอาเปรียบโดยประการต่างๆ
เดี๋ยวครับ ปิดหู
บ้านแล้วก็ทำยาก
เดินทางก็
เป็นความจริงอย่างหนึ่ง
สะดวกนะครับ มาจากสนามหลวงก็ได้
ซึ่งจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
นะครับมาจาก บางลำพูอนุสาวรีย์ชัย
ถ้าไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันคนที่ไปเห็นแก่คนอื่นนั้นก็เกิดความเดือดร้อนเหมือนกัน
นะครับ รถไฟฟ้านะครับตอนนี้ผมขึ้นมา
จะอย่างไรก็ตามถ้าจะกล่าวมาถึงเฉพาะบุคคลแต่ละบุคคล
บริเวณข้างบนครับ จะมีระฆัง นี่ทางขึ้นมานะครับ
จะต้องประกอบการอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามก็ต้องถือหลักตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้
นี่ทางขึ้นมา นะครับภูเขาทอง
เช่นว่าปฏิรูปการี
นะครับตรงนี้ก็จะมีระฆัง
เป็นผู้ทำให้เหมาะสม
ให้ประชาชน
ทำเหมาะสมแก่กาละ
ตีนะครับ
ทำเหมาะสมแก่เทศะ ไม่ทำให้ผิดกาละไม่ทำให้ผิดเทศะที่เรียกว่าปฏิรูปการี
นี่ครับ นี่นะครับสวยงามมากครับ
ทุราเป็นคนเอาใจใส่
ผมอยู่กรุงเทพมาตั้ง
ไม่ปล่อยปละละเลย
25ปีก็ไม่เคยมาเที่ยว
เมื่อ
วันนี้ได้มาเที่ยวสมใจแล้วครับสำหรับ
เรามีการมีงานแล้วก็ต้องครองงานให้ได้เอาความไม่ละเลยเอาใจใส่เอาธุระนั่นแหละไปสู่
ภูเขาทองวัดสระเกศนะครับ FC
ดูสถานที่เหมือนกันใครๆก็รู้
ครับผมก็ จะมาทำบุญด้วยนะครับ
ว่าค้าขายของอย่างนี้ต้องอยู่ในที่อย่างนี้ค้าขายของอย่างนั้น
ที่ภูเขาทองวัดสระเกศ นะครับหลังจาก
ต้องอยู่ในที่อย่างนั้น
ถ่ายคลิปเสร็จก็จะ
แต่ที่ว่ารู้จักสถานที่ในที่นี้ไม่ใช่หมายความแต่เพียงเท่านั้น
ไปทำบุญนะครับ หยอดตู้บริจาคนะครับ
แต่หมายถึงว่า
หลายตู้ด้วยกันนะครับ
เป็นคน ดูมาตามาตาเรือไม่ใช่สักแต่ว่าทำ
นี่ครับ ออกมาตรงโน้นแล้วก็ถนนลาดดำเนินนะครับที่ผมถ่ายนะครับ
ถือเอาแต่เรื่องของตัวเองเป็นสำคัญถ้าตัวเองทำได้ก็ถือว่าดีแล้ว
นี่ครับวิวข้างบนก็
คนอื่นจะเดือดร้อน
ดูสวยงามมากนะครับมองเห็น
ก็ช่าง อยู่ในสิ่งนี้คนเดือดร้อนเท่าไรก็ช่าง
กรุงเทพมหานครได้หลายจุดด้วยกัน นะครับ
ปล่อยน้ำเสียออกมาไหลออกมา
ผมก็จะเดินขึ้นไปอีกชั้นนะครับ
ไปปะปนทำให้เลือกสวนให้นา
ตามผมมา FC พี่น้องครับตามผมมา
เสียหายสักเท่าไรก็ช่าง
ผมจะพาเดิน ขึ้นมาถึงแล้วชั้นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับวิวกรุงเทพนะครับ พระอุโบสถกำลัง ทำอยู่ นี่ครับ ระฆังตัวนี้ก็ให้ประชาชนที่มาเที่ยว ตีนะครับ นี่ครับ
ท่านผู้ฟังทั้งหลาย
ผมก็จะเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ
รายการธรรมะสำหรับวันนี้
เดินขึ้นไปอีก
อาจารย์
ห้าม
จนมาถึงยุคของ
ถอดรองเท้าขึ้นลงคนละทางระวังรองเท้าหาย
ท่านพระสุริมังคลาจารย์
นะครับ
ท่านได้ประมวลความอธิบายไว้ เพื่อให้เห็นความสำคัญ
มันจะเข้าไปข้างในนะครับ
ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา
ใส่แมสนะครับ
ท่านทั้งหลายย่อม
ครับนี่ครับ ชั้นบนสุดนะครับ นี่คือชั้นบนสุดนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ทั่วกรุงเทพนะครับที่มองเห็น เป็นชั้นสูงสุดนะครับ ภูเขาทองวัดสระเกศนะครับ เข้าไปข้างในนะครับเขาทองนะครับเข้าไปข้างใน สวยงามมากครับ ครับมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นสวรรค์นะครับนี่ครับ นะครับทางขึ้นสวรรค์นะครับจะพาพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับทางขึ้นสวรรค์ นะครับ ผมจะพา FC พี่น้องทุกท่านขึ้นสวรรค์นะครับ ทางขึ้นสวรรค์นะครับ ถึงแล้วครับ นะครับนี่ครับทางขึ้นสวรรค์นะครับ นี่ครับ นี่ครับภูเขาทองนะครับ อยู่ข้างล่างครับ ตอนนี้ขึ้นมา ชั้นสูงสุดแล้วนะครับ ชั้นสูงสุดแล้วนะครับ นี่ครับ หมุดสะดือเมืองนะครับ ปรารถนาความสำเร็จบ้านที่ดินอธิษฐานตามคำต้องการนำโฉนดที่ดินใส่ในบาทนี้นะครับ สาธุนะครับ นี่ครับ FC พี่น้องผมทุกท่านนะครับ ที่ยัง ไม่เคยมาเที่ยวภูเขาทองวัดสระเกศนะครับ ก็เชิญนะครับ กราบไหว้พระขอพร นะครับทำบุญร่วมกันนะครับ ครับวิวกรุงเทพนะครับ เห็นหมดนะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับของใหญ่ นะครับมีกระดิ่ง ที่นั่งนะครับ ให้ประชาชนนั่งนะครับ นะครับ สวรรค์ชั้นบนสุดเลยครับ ของใหญ่ นะครับ ให้คนตี นะครับ
ที่ให้เรียก
ครับหลังจาก ไหว้พระ ขอพรกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ผมก็จะเดินลงแล้วครับ
ไปชม
ทางลงนี่ก็ต้องชันเหมือนกันนะครับ ต้องระวังนะครับ
น้ำ
ทางขึ้น กับทางลงเนี่ยจะอยู่คนละทางนะครับ ทางขึ้นก็ อีกทางหนึ่ง ทางลงก็อีกทางหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินลงนะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุ อย่างที่พระพุทธเจ้า
ครับหลังจากผมเดินลงมาครับ ตรงนี้ก็
ทานัง
จะเป็นที่นั่งพักครับ ถ้าใครเหนื่อยเหมือนผมเนี่ยสวสูงวัย
การยกให้ พระพุทธเจ้า
ถ้าเดินเหนื่อยก็มานั่งพักที่นี่ได้ครับ นี่ครับ
อย่างที่ปรารภไปแล้ว
ทาง วัดสระเกศ
ว่าทานนั้นเป็นบารมีอย่างหนึ่ง
นะครับ วัดภูเขาทองก็มี
ที่พระพุทธองค์ได้ทรงบำเพ็ญ
ให้ นะครับสวสูงวัยนั่ง
เป็นบารมีประการแรก
ก่อนนะครับ นั่งได้นะครับ
และได้ทำ ได้ทรงสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
วันนี้นะครับผมก็
ทานจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ขอขอบคุณ นะครับ
เรื่องหนึ่ง
FC ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปผมนะครับ
ที่ผู้นับถือพระพุทธศาสนา
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
ควรจะถือ
ในการ
ปฏิบัติกัน
ทำคลิปนะครับ
แต่ว่าถือปฏิบัติอย่างมีเหตุผล
ครั้งต่อไปนะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่ง
เพราะเป็นการแสดงให้เห็นถึง
กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
คุณธรรมในทางใจ
ถ้ามีเรื่อง
ว่าเป็นเรื่องของความเพียร
ถ้าหากผิดพลาดประการใด
เสีย
ไม่เหมาะสมประการใด ผมก็ขออภัย มาในที่นี้ด้วยนะครับ
แบ่งปันสิ่งที่ตนมี
สวัสดีครับ
ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นได้